สวัสดีค่ะน้องว่านนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนบนโลกใบนี้ มาคัดแยกขยะเจ็ดพลาสติกรอบตัวเราใช้ไปแล้วนำไปรีไซเคิลนะคะ อันที่หนึ่ง พี อี ที ต้องใส่หมายเลขหนึ่ง เราต้องดูตรงนี้นะคะ ที่มันเป็นรูปสี่เหลี่ยม ประเภทที่สอง เอช ดี พี อี หมายเลขสองเราเราสามารถดูตรงนี้ได้เป็นลักษณะของมัน เราต้องควรใส่ขยะหมายเลขสอง และฝาต่างๆที่ดูตรงนี้หมายเลขสองตรงนี้ หลังฝาตรงนี้ เราต้องควรใส่ขยะหมายเลขสอง ประเภทที่สาม พี วี ซี ท่อพลาสติกถ้า ถ้าเพื่อนๆเห็นท่อพลาสติกเล็กๆแบบนี้ควรใส่หมายเลขที่สาม ประเภทที่สี่ แอล ดี พี อี หรือถุงเล็กๆที่ใส่เครื่องมือ เราต้องดูกันที่หมายเลขหมายเลขตรงนี้นะคะ หรือฝาที่มันใหญ่ๆ แบบฝาขวดนมค่ะ ต้องใส่หมายเลข สี่นะคะ ประเภทที่ห้า พี พี หรือเราจะดูสัญลักษณ์ตรงนี้ก็ได้ เราต้องใส่ ขยะหมายเลขห้า ประเภทที่หก พี เอส หรือเราจะดูกันที่ตรงนี้ก็ได้ สามเหลี่ยม เราต้องควรใส่ขยะหมายเลขหก เลขเจ็ดพลาสติกอื่นๆที่น้องม่อนไม่ได้พูดกล่าว ให้เพื่อนๆใส่หมายเลขเจ็ดได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้เพื่อนๆอย่าลืมนำพลาสติก กลับไปรีไซเคิลเป็นสิ่งประดิษฐ์ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ